แกงโก้ไหนดูดิดูดิ โอ้เดี๋ยวอีกหน่อยไป
กินไหนก็นั่งกินนี่แหละ
กินแข่งโก้นั่น
ถ้าเองกินหมดใช่ไหมเองก็ตักไปไปกินที่ห้องนี้อีก
เห็นไหม
น้ำยาใส่อีกเหรอ
เอาน้ำเอาน้ำยาใส่อีกมันถึงนัว
เอาก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบโอ้ยมันไม่นัวน้ำยามันน้อย
ชอบแบบนี้
น้ำยาเป็นหม้อนู่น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  การเลี้ยง เอาลองดูลองดูลองดู
พี่เวมันกินไปดี
แตกร้านนี่คู่แกงโก้ครับกำลังจะเริ่มไปกินแข่ง โอ้ยสุดยอดเลยนะเนี่ย
ฝึกไว้ฝึกไว้
เอาต่อไปไปกินแข่งได้นะเนี่ย
เชียน
ดึงมาก็หิวข้าวอยู่นี่
เชียนพี่ใหม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
อ่า
พี่จ้างวันละร้อยห้าสิบบาท
อืม อันนี้คือถ่ายน้องนะครับเนาะ
ไปปลูกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคลิปนี้แตกร้านนี่แบ่งให้น้องเลยนะครับเนี่ยอ่า
บ้านบ้านจันทร์ปลูกไม่เป็น
เออ
ไม่เคยปลูก
เขาจะสอน
คือว่าคือว่าน้องเขาเป็นคนคนกินเก่งครับตัวเล็กแต่กินแต่กินเก่งครับกินเยอะนะครับ
ยาไง
ก็เลย ถ่ายมาให้ดูว่างั้นเถอะนะครับเนาะ
เลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวเขาคนปลูกเขาเสียบ
แล้วก็เสียบก็จะเอง
ถ้าเป็นเรากินก็จุกนะครับขนมจีน
วันร้อยห้าสิบถ้าปลูกวันละสามร้อยแต่ปลูกไม่เป็นไม่ได้หรอกวันละ
จะจับ
ได้วันละร้อยห้าสิบ
ผมเป็นหน่อยๆเลยพี่น้องหาหกจับหมดเลยเนี่ย โอ้ยเป็นเท่ากินหอดอิ่มหอดเมื่อเรา
เขาปลูกไปแล้ว
เอาแค่นี้แหละเนาะครับเนาะเมืองนองกิน กินแซ่บ
กูได้เลี้ยงไว้บักหนีบักใจแว่นนะเอาไปเลี้ยงให้ด้วยครับ
ๆเออฟังมาฟังมาขำๆครับคลิปขำๆตลกโอเคครับ